สวัสดีครับ พบกับวิทย์รถบ้านพลอยขวัญอีกครั้งนะครับ เพราะเราไม่ใช่แค่เซลล์ขายรถ แต่เราเป็นคนขายความจริงด้วยนะฮะผม วันนี้เรามาอยู่กับ Eco Car กันบ้างสำหรับ Yaris หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับผมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมได้มีการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวติดกับแก้มหน้ารถนะฮะ มือจับประตูสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี คราวนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ จะมีมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ไล่ฝ้ากระจกหลัง ที่เสาอากาศจะเป็นแบบก้านนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร รองรับน้ำมันเบนซินได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ ประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบสามจุดสาม โลต่อลิตร อ่าแล้วแล้วก็มาดูสภาพภายในห้องอ่าห้องเครื่องกันต่อครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับผม ด้านฝาด้านบนนะครับผมยังเดิมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวให้กล้องแพนดูกันนะครับ อันนี้ห้องเครื่องอ่ายังสะอาดนะครับผม คือเจ้าของเดิมดูแลดีนะฮะอ่าเราดูมาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ปรับสูงต่ำนะครับผม มีจอขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะเบาะผ้านะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ โอเค มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็สภาพก็เป็นเดิมๆเหมือนกันนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะฮะผมสำหรับราคา Yaris หนึ่งจุดสอง J คันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ราคาเปิดตัวตอนป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์นะครับผมไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับเอาขออภัยไม่ใช่ เจ็ดแสนห้าหมื่น โล เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล โอเค ผมเผลอเผลอเติมเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ โชว์รูมของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนพานกพุทธมณฑลใกล้กับตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับผมและใกล้กับเดอะมอลล์บางแค ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับ รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นครับผมขอบคุณครับ